กับเรียนท่านคณะกรรมการนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนปีการศึกษาที่ 2/2564 ที่เคารพทุกท่านกับผมนายอัครฤทธิ์ ทอนสันเทียผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอีเม้งใครขออนุญาตนำเสนอรูปแบบการเปิดเรียนของทางโรงเรียนบ้านอีเม้งในการดำเนินงานเปิดภาคเรียนปีการศึกษาที่ 2/2564 ดังนี้ โรงเรียนบ้านอีเม้งได้เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 โดยมาตรการการป้องกันในส่วนของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านอีเม้งได้สนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับวัคซีนป้องกันโควิดครบทั้ง 100% ในส่วนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 7 คนได้รับวัคซีนไปแล้วทั้งหมด 4 คนยังเหลืออีก 3 คนที่ยังไม่ได้รับวัคซีน ซึ่ง ในส่วนของโรงเรียนบ้านอีเม้งก็ได้มีการ ประเมินตนเองไทยสต็อปโควิดซึ่งผลการประเมินก็ผ่านทุกมาตรฐานทั้ง 44 มาตรฐาน มาตรการในการป้องกันของโรงเรียนก็คือเริ่มตั้งแต่ Distancing ก็คือให้นักเรียนอยู่ห่างกันให้มากที่สุดในทุกกิจกรรมของโรงเรียน พยายามให้นักเรียนอยู่ห่างกันนะครับลดการสัมผัสลดการใกล้ชิด ในส่วนของตัว M นะครับก็คือ mask wearing ก็คือทางโรงเรียนบ้านอีเม้งเนี่ยสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนเนี่ยนะครับสวมใส่แมสตั้งแต่เช้า ตั้งแต่กิจกรรมตั้งแต่ในช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นนะครับแล้วก็มีบริการแมสซึ่งเราได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทาง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงนะครับและส่วนหนึ่งทางโรงเรียนก็ทำเป็นโครงการนะครับเป็นการจัดซื้อ อุปกรณ์ป้องกันโควิดในเรื่องของแมสเจลล้างมือเจลแอลกอฮอล์นะครับไว้ให้บริการนักเรียนทุกห้องนะครับในส่วนของ hand washing ก็ ดังที่กล่าวไปแล้วนะครับในขั้นต้นนะครับเราก็สนับสนุนให้นักเรียนทุกคนล้างมือ นะครับทุกกิจกรรมนะครับล้างมือมีอ่างล้างมือในทุกจุดนะครับให้ได้มากที่สุดเพื่อบริการนักเรียนนะครับก่อนเข้าห้องเรียนก็มีจุด เจลแอลกอฮอล์นะครับให้นักเรียนล้างมือก่อนที่จะเข้าห้องเรียนนะครับในส่วนของตัว T นะครับ T testing นะครับทางโรงเรียนก็ขอความร่วมมือจากทางอสมนะครับให้มาทำการตรวจวัดลูกๆนักเรียนในช่วงเช้าเป็นประจำทุกวันนะครับเพื่อตรวจวัดอุณหภูมิของลูกๆนักเรียนของเรานะครับตัวสุดท้ายครับ ไทย ชนะนะครับก็คือ ในเบื้องต้นเราให้คุณครูทุกท่านนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยชนะนะครับในโอกาสต่อๆไปเราก็จะส่งเสริมให้ ลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับได้ดาวน์โหลดแอปไทยชนะเพื่อใช้ในการ ไปสถานที่ต่างๆนะครับดาวน์โหลดเช็คอินนะครับเพื่อเป็นการเช็คข้อมูลเบื้องต้นของตนเองครับสำหรับในช่วงเช้านะครับกิจกรรมในช่วงเช้าตั้งแต่ใน ลูกๆนักเรียนของเรานะครับเข้ามาในโรงเรียนนะครับทางโรงเรียนเนี่ยก็จะมีการ จัด อ่างล้างมือ ไว้บริการ นักเรียนนะครับให้ในนักเรียนของเราเนี่ยนะครับได้ทำการล้างมือนะครับหลังจากนั้นก็จะมีจุดคัดกรองนะครับโดยได้รับความอนุเคราะห์จากทางอสม.บ้านอีเม้งนะครับมาทำการตรวจวัดอุณหภูมิให้กับลูกๆนักเรียนเป็นประจำทุกเช้านะครับหลังจากนั้นในส่วนของการเข้าห้องเรียน ก็จะมีจุดบริการเป็นเจลแอลกอฮอล์ เจลล้างมือไว้บริการลูกๆนักเรียนภายในห้องเรียน ในห้องเรียนก็จะมีการเว้นระยะห่าง ของโต๊ะเรียนนะครับโดย เว้นระยะประมาณ1 เมตร ในส่วนของโรงอาหารทางโรงเรียนก็ จัดให้นักเรียนนั่งห่างกัน ระยะก็ประมาณ ตามความเหมาะสมของ โรงอาหารนะครับโดยมีการทำสัญลักษณ์ เป็นกากบาทนะครับเพื่อให้ เป็นที่จุดสังเกตของนักเรียนนะครับในการรับประทานอาหาร ครับในส่วนของการเข้าแถว ก่อนเข้าเรียน หลังเลิกเรียนโรงเรียนก็มีการทำจุดไว้ให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าแถวเว้นระยะห่างของแต่ละคนนะครับเพื่อเป็นการป้องกัน ในเรื่องของการ แพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด 2019 ครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหัวหนองนะครับ ก็ได้ออกมาตรวจ เยี่ยมโรงเรียนเพื่อคัดกรองนะครับ ATK ใน คณะครูอาจารย์นะครับ ในการเปิดโรงเรียน ของนักเรียนนะครับ ซึ่งวันนี้ผลการตรวจคัดกรองของคณะครูอาจารย์นะครับ10ท่านนะครับ ผลปรากฏว่าเป็นลบทั้ง10ท่านนะครับ และก็ มาตรการในการดำเนินการเปิดเทอมก็คือ ก็จะเน้นมาตรการในการควบคุมป้องกันโรคโควิดนะครับ ก็จะมีการจุดคัดกรองนะครับ และก็มีอ่างล้างมือ และก็ให้เด็กนักเรียนทุกคน และก็คณะครูมีการสวมหน้ากากอนามัยนะครับ เวลาเข้ามาโรงเรียนนะครับ ซึ่ง จากการที่มาเยี่ยมชมของโรงเรียนบ้านอีเมงนะครับ คณะครูอาจารย์นะครับ ก็ได้ปฏิบัติตามมาตรการเป็นอย่างดีนะครับ ก็ขอขอบคุณคณะครูอาจารย์ไว้ณโอกาสนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็วันศุกร์ที่ 5 นะครับ พฤศจิกายน 2564 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเปิดเรียนวันที่ 5 แล้วนะครับ ก็จะมีบรรยากาศการที่เด็กเข้ามาตั้งแต่โรงเรียนนะครับ ว่าเรามีมาตรการอะไรบ้างนะครับ ตั้งแต่เข้ามาวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็เด็กก็แยกย้ายขึ้นไปบนห้อง แล้วก็กลับมาทำความสะอาดพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้เข้ามาโรงเรียนทำอะไรบ้างครับ
ก็เดินเข้ามาโรงเรียนแล้วก็วัดอุณหภูมิแล้วก็ ล้างมือค่ะ
ล้างมือด้วยอะไรครับ
เจลแอลกอฮอล์ค่ะ
วัดอุณหภูมิได้เท่าไหร่
36.2 ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับโรงเรียนเรามีมาตรการป้องกันโควิดยังไงบ้างครับครูแป้ง
ทางโรงเรียนของเรานะคะก็นักเรียนเมื่อนักเรียนมาถึงโรงเรียนนะคะก็จะมีจุดวัดอุณหภูมินะคะแล้วก็ให้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ก่อนเข้าห้องเรียนก็จะมีการล้างมือล้างเจลนะคะค่ะ
ของเราได้ข่าวว่ามีอสมมาช่วยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็มีอสมมาทุกเช้านะคะมาวัดอุณหภูมินะคะลงชื่อนะคะ
อันนี้การเข้าแถวเราจะเข้ายังไงครับครูแป้งครับ
การเข้าแถวนะคะทางโรงเรียนของเราก็จะทำจุด mark ให้นักเรียนยืนแต่ละจุดนะคะโดยห่างกันประมาณ1 เมตรนะคะ ค่ะนักเรียนก็จะพอมาถึงแถวนักเรียนก็จะเข้าแถวตามจุดที่เราทำไว้ให้นะคะค่ะ
โอเคครับนี่คือจุดห่างกัน1 เมตรเลยใช่ไหมครับครูแป้ง
ใช่ค่ะ
อันนี้เข้าไปยังไงครับเป็นชั้น
เป็นชั้นนะคะเป็นอนุบาลแต่ละห้องนะคะนักเรียนก็จะมาถึงนักเรียนก็จะเข้าแถวตามจุดเขาจะรู้หน้าที่ของเขาเลยนะคะมาถึงก็จะเข้าแถวเลย ตามจุด
ครับ
ในส่วนของโรงเรียนบ้านเม็งก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ